แฟนฉันเขาดีกับฉันมาก
เฮ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
เธอเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่ไม่เขาไม่เป็นอะไร คอยใส่ใจและเป็นห่วงฉันอยู่เสมอ
น้ำชา
หึ
เขาได้เงินมาแล้วนะ กระเป๋าที่เธออยากได้อ่ะ เดี๋ยวเขาซื้อให้นะ
ไม่ต้องหรอกเขามีกระเป๋าเยอะแล้วอ่ะ
อ้าว ผู้หญิงไม่ได้อยากมีกระเป๋าเยอะๆหรอ
อืม อืมก็ใช่นะ
อ่ะ เธอเลือกเลย
อืม
น่า เลือกเลย
อืมเขาว่าอันนี้ก็สวยดีนะ
อืม อันนี้ก็สวยนะ
อืมงั้นเอาอันนี้แหละ เขายอมจ่ายเงินให้ฉัน เอ่อคุณคะ ขอ contact ไลน์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ คือว่าต้อง ขอโทษด้วยเนี่ยครับ พอดีผมมีแฟนแล้วอะครับ อ้าวชา เสร็จแล้วเหรอ ไป เราไปกันเถอะ
อืม เขายอมปฏิเสธผู้หญิงทุกคน เพื่อฉัน
ฟอร์ม มิ้นท์โทรหากูไม่หยุดเลยว่ะ ยังไงมึงช่วยโทรกลับหามิ้นท์ด้วยนะ
อ๋อ เลิกกันไปแล้วอ่ะ กูก็เลยลบช่องทางการติดต่อไปหมดแล้วอ่ะ พอดีกูมีแฟนใหม่แล้วด้วย ไม่อยากให้แฟนไม่สบายใจว่ะ
เขาตัดช่องทางการติดต่อกับแฟนเก่า เพื่อเป็นการให้เกียรติฉัน เขาดีกับฉันมาก แต่ ฉันกลับอยากเลิกกับเขา
เป็นพนักงานภาษาอะไรเนี่ย แค่เสิร์ฟของแค่เนี้ยยังทำไม่ได้
ขอโทษนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันหายไหม จะไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้เลย
เขาไม่ได้ตั้งใจช่างมันเถอะ
ระวังตัวไว้แล้วกัน
ไม่มีอะไรแล้วเธอไปทำงานต่อได้เลยนะ
ผมขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
โหลพ่อ ตังค์ผมหมดแล้วอ่ะ พ่อโอนมาให้หน่อยดิ อย่าบอกนะว่าไม่มีอ่ะ จะโอนไม่โอน ถ้าไม่โอนอ่ะ ผมไม่กลับหรอกนะ บ้านอ่ะ
ฟอร์ม ทำไมเธอพูดแบบนี้กับพ่ออ่ะ
เออเขาก็พูดแบบนี้กับพ่ออยู่แล้วอ่ะเธอ
แต่เธอโตจนมีงานทำแล้วนะ ต่อไปไม่ต้องไปขอเงินพ่ออีกแล้วนะ
พ่อมีแค่เขาคนเดียว ถ้าเกิดพ่อไม่เอาเงินให้เขาใช้อ่ะเราจะเอาไปให้ใครใช้
เธอพูดแบบนี้เธอไม่กลัวพ่อกับแม่เสียใจเหรอ
โหไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะซื้อกระเป๋าใหม่ให้เธอหรอ
กระเป๋าอ่ะเขาไม่อยากได้แล้วเอาคืนไปเถอะ
โหได้ได้ได้เขายอมเธอแล้วก็ได้อย่าโกรธเลยนะอย่าโกรธนะ
อืม
เมื่อกี้มีคนมาขอไลน์ด้วยแหละแต่ว่าเขาปฏิเสธไปอ่ะ
จริงเหรอ เธอน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อืมแน่นอนสิหน้าตาอย่างนั้นอ่ะยังจะกล้ามาขอไลน์เขาอีกรูปร่างก็ไม่ได้แต่งตัวก็เชยมันหน้าอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้อะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เออโอเคโอเคไม่พูดแล้วก็ได้ว่าแต่เย็นนี้เธออยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้อ่ะ
อืมงั้นไปไปกันเลิกกันไปแล้วอ่ะยังจะมาตามตอแยขอเบอร์ติดต่อกูจากมึงอีกเหรอวะสงสัยอ่ะคงอยากให้กูลบคลิปวิดีโอพวกนั้นน่ะแหละขำว่ะทำไมกูต้องลบด้วยวะ
สวัสดีค่ะ นี่ฉันเป็นแฟนใหม่ของปอมเองนะคะ คลิปวิดีโอพวกนั้นฉันช่วยลบให้คุณหมดแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณเองก็ระวังไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ทำไมเธอถึงดีกับเขาขนาดเนี้ย
ก็เพราะชอบไง
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเธอเลิกชอบเขาแล้วอะ
เธอทั้งสวยทั้งน่ารักอย่างเงี้ยจะเลิกชอบได้ไงอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขาทำอะไรไม่ดีกับเธอตรงไหนเหรอ
ความรักคือการเรียนรู้อีกฝ่าย ความเข้าใจ และความรับผิดชอบ ความกตัญญู และการรู้จักการให้เกียรติผู้หญิงคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไม่เหมาะสมกันหรอก เราจบกันแค่นี้เถอะ
ฉันทำดีกับเธอขนาดเนี้ยมันยังไม่พออีกเหรอ?
การมีคนรัก ต้องหาคนที่ดี ไม่ใช่เป็นได้แค่แฟนที่ดี